จริงๆแล้วในการอยากสมสู่คนคู่ตั้งแต่อยากนี่มันก็เป็นทุกข์แล้วนะ ตั้งแต่อยากเนี่ยอยากได้เนี่ยมันก็เป็นทุกข์แล้ว เป็นทุกข์ใจที่อยากได้กลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก ได้ก็กลัวจะหมดไป นี่ใจก็เป็นทุกข์ขึ้นมาแล้ว ชีวิตก็ต้องเสียพลังไปเกร็งตัวบีบทุกข์ออกเสียพลังไปสร้างทุกข์นะ เลือดลมก็ไหลเวียนไม่ได้โครงสร้างของรูปของเซลล์ผิดปกติก็เซลล์ก็เสื่อมแล้ว เท่านี้ก็เกิดความทุกข์ใจทุกข์กายขึ้นมาแล้ว นะ แล้วชีวิตก็พยายามที่จะผลิตพลังงานขึ้นมาทีนี้ ผลิตพลังงานขึ้นมาเพื่อที่จะให้ไปสมสู่ตามที่หลงว่าเป็นสุข ซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีจริงหรอกความรู้สึกสุขนั้น ก็สร้างทุกข์ขึ้นมาพอได้สมใจอยากก็แค่ลดทุกข์ลงไปชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปเท่านั้นเอง มันก็ไม่ได้มีความสุขอะไรหรอก